สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณเด่นล่างสูตร B ชน รวมห้าสูตรให้ชมกันนะครับ ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ มี เป็นรวมห้าสูตรเลขจับมาสองสูตรนะครับแล้วมาเพิ่มเติมอีกสามสูตรดังนี้เนาะ สองสูตรแล้วมันจับเยอะเนาะ วันนี้ผมก็เลยจับสามสูตรที่มังตัวเลขกันก่อนเลยนะครับ มังตัวเลขเนาะ หนึ่งสอง B B หนึ่ง B สองเนาะแต่งวดที่แล้วไม่ได้จับสูตร B นะ ไม่ได้ผ่านสูตร B ไปแต่งวดนี้จับมันเข้าเนาะเอามาสูตรกรรมการได้เลย นี่คือสูตร B นะครับเหลือสูตร B สองกับ B สี่ที่ยังอยู่เนาะ ให้สูตรเหลือ B สองกับ B สี่ นะครับเนาะ ผมยังคำนวณ B สอง ยังไม่เคยหลุดนะครับห้าตัวเนาะยืนห้าตัวแล้วยังไม่หลุดนั่นเอง เดินยาวสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับไปเขียนแค่นี้เนาะ ตัวนี้หลุดไม่สวยก็คัดออกไปนะครับ ออก ไหนไม่ใช่ก็คัดออกไปมั่งนะครับเอง เหลือสองสูตรนี้สองสูตรนี้จริงๆเป็นสี่ตัวเนาะแต่ปรับเป็นห้าตัวแล้วจะยืนจะหลุดแค่หนึ่งงวดเนาะ ถ้าปรับยืนห้าตัวแล้วจะหลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าแปดนั่นเอง ปรับโค้ดเพิ่มเพิ่มโค้ดตำแหน่งนี้เนาะโค้ดสูตรสอง ศูนย์สองสี่เจ็ดแปดนั่นเอง ถ้าเป็นถ้าเป็นสี่ตัวมันจะหลุด จะหลุดมา สามงวดเลยนะถ้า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 สี่ตัวจะหลุดสามงวดติดหนึ่ง สองสาม มันเข้าตำแหน่งเดิมด้วยตำแหน่งนี้นั่นเอง แต่ถ้าปรับเป็นห้าตัวจะหลุดแค่สูตรงวดเดียวนั่นเองนะครับ ก็สูตรนี้ผมจะยืนห้าตัวเนาะ ยืนห้าตัวถ้าห้าตัวแล้วหลุดถึงจะขีด แบบนี้นะ นั่นเองถ้าห้าตัวถ้าไม่ถึงห้าตัวจะปรับให้มันถึงห้าตัวนั่นเองนะครับ เทคนิคการใช้งานของผมแบบนี้นะครับ เอออาจจะแตกต่างกับ ท่านอื่นๆเนาะ เอง เองนะครับที่บางตัวเลขสูตรหนึ่งไอมีหนึ่งมีสองคือตัวนี้สองสามสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ห้าคือตัวนี้เนาะ สองสามสี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ห้า แล้วก็เพิ่มมาสามสูตรนี้เนาะ ก็เอามาไว้ตรงนี้เนาะจะได้ห้าสูตรใกล้ๆกันได้มองชัดเจนเนาะ พอสองสูตรแล้วมันมันเยอะเกินไปผมก็เลย มันได้มันได้เยอะตัวเนาะ ก็เลยเอา ห้าสูตรมันจะได้เหลือน้อยตัวให้ไปสู่กรรมการเนาะ ห้าสูตรที่มาของสูตรนี้ก็จะเป็นมาจากสูตร เรียงหกเจ็ดแปดมาจากตัวนี้เนาะ มาจากสูตรมาเด่นมาครบล่างเนาะ ห้าตัวเนาะ ปึ๊บ ห้าตัวยังไม่หลุดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองงวดนะครับ ระยะสิบสองงวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ ระยะที่เห็นนะระยะที่เห็นที่เห็นนี่สิบสองงวดยังไม่หลุดนะแต่ย้อนหลังไม่รู้เท่าไหร่ ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่คือที่มาของตัวเลขเด่นห้าตัวนะครับยืนห้าตัวเนาะ ที่ยืนสี่ตัวมันจะมีหลุดตรงนี้เลยเอายืนห้าตัว ถึงจะ เดียวเจ็ดแปดที่มันตัวเลขเนาะแล้วก็สองสามสี่ห้าหก ก็ ห้าตัวคือตัวนี้ ยืนห้าตัวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองงวดเช่นกันนะครับ สองสามสี่หกเองวันนี้เนาะ สองสามสี่ห้าหกวันเอง นี่ยังไม่หลุดนะครับเดี๋ยว ดูจากทับลายก็ได้เนาะไอ้ ทางนี้ก็จะห้าตัวยังไม่หลุดเหมือนกันนะ ผมเลือกทำลายทางนี้นะ ผมเลือกทางตัวเรียงเรียงตัว สองสามสี่หกกับสี่หกเจ็ดแปด นี่คือ เดินยังไม่หลุดแล้วก็ สี่หกเจ็ดแปดเดินสี่ตัวเนาะ หมดที่แล้วเออหมดที่แล้วเอาสูตรนี้แหละไปใช้งานเป็นสูตรกรรมการ สูตรแรกเนาะก็เข้าอยู่ ใช้สี่ตัวนะครับใช้ห้าตัวก็ได้เนาะใช้สี่ตัวก็ได้เอง เพราะว่าสี่ตัวยังไม่หลุดนั่นเองก็เลยใช้สี่ตัว ที่เห็นเห็นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดติดแล้วนะครับ นี่จะได้สี่หกเจ็ดแปดนั่นเองนะครับเรียกมาทั้งสองตัวแล้วนะแปดแปดเจ็ด นั่นเองจากไทม์ไลน์นะครับ เราเพิ่มอีกสาม สามสูตรนี้นั่นเองนะเป็นห้าสูตรนั่นเองนะครับ ในการจับสูตรแบบนี้ก็ให้หาตัวชนก่อนเหมือนเดิมนะครับหาตัวชนก่อนนะครับ ตัวชนก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ เองมีหนึ่งชนสองสูตรขึ้นไปเรียกว่าตัวชนเนาะ หนึ่งนั่นเอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ครับนี่คือตัวชน สองสูตรขึ้นไปเรียกว่าตัวชน จะต้องติดหนึ่งใน สองตัวล่างในนี้นั่นเองนะครับ ตัวที่ไม่ติดก็จะเป็นคู่ดับไปเลยนะครับเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีไม่มีเก้ากับศูนย์ฉะนั้น เลขเก้ากับเลขศูนย์จะไม่มาคู่กันนะครับ เอาศูนย์ศูนย์เก้าอย่างนี้ผมจะคัดออกใน อี พี สุดท้ายแล้วกันนะครับ มีท้ายถ้ามีคู่ถ้าติดคู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่คัดออกนะถ้าไม่ติดก็แล้วไป นี่นะครับก็จะได้ตามนี้เนาะที่การจับก็เหมือนเดิมนะครับหาตัวชนมาก็เอา หนึ่งนาทีนะ ยิงความจับไปแล้วทีนี้มันเยอะเกินไปก็เลยเอาสามสูตรนี้มาคัดออกฉะนั้นชุด หนึ่ง หนึ่งชนสูตรนี้นะสองสูตรนี้เอาสูตรสามสูตรนี้ที่ไม่มีหนึ่งมาชนกัน สี่หกเจ็ดแปด ชนที่สี่หกชนที่สี่หกก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งหกอย่างนี้นั่นเองนะครับจับไปแล้ว สอง สองชนสองสูตรนี้ใช่ไหม เอาสูตรที่มีสองมาชนกันอย่างนี้นะ สี่หกเจ็ดแปด ชน เจ็ดสี่ อันนี้เจ็ดกับสี่แล้วก็ชนที่เจ็ดกับสี่จะเป็น สองสี่สองเจ็ด สี่คือตัวนี้นั่นเอง สองเจ็ดคือตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เนื่องจากมันเขียนไว้แล้วมันเขียนไว้แล้วผมก็เลยไม่ไม่เขียนใหม่ สองสี่คือตัวนี้สองเจ็ดก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่แล้วก็สาม สามชน สูตรนี้สูตรที่ไม่มีสามก็คือสี่หกเจ็ดแปดใช่ไหมชนเจ็ดกับสี่ชนเจ็ดกับสี่นั่นเอง จะเป็นสามเจ็ดสามสี่นะสามเจ็ดก็จับแล้วอย่างนี้เราผมก็ ไม่ได้มาเขียนใหม่นั่นเอง สามเจ็ดแค่ลบตัวตัวที่มัน ไม่ชนออกเฉยๆนี่สามเจ็ดสามสี่ตัวนี้นั่นเอง คือจับแล้วแล้วก็สี่ สี่ชนอยู่ หนึ่ง สองสามสี่สี่ชนอยู่สี่สูตรนี้ เอาสี่ชนทุกสูตรนี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ชนทุกสูตรให้จับทุกตัวนะครับก็เป็น สี่ศูนย์อย่างนี้เนาะถ้าซ้ำกันเราไม่จับเพิ่มนะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านั่นเองเพราะว่ามันชนทุกสูตรให้จับทุกตัวตัวนี้จับแล้วเราไม่ต้องจับซ้ำนะ ไม่ต้องจับซ้ำตัวกันนะครับ ห้า ห้าชน หนึ่งสูตร หนึ่งสูตร สองสูตรสูตรที่มีห้าสี่หกเจ็ดแปดชนที่สี่เจ็ดเป็นห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าสี่ตัวนี้จับแล้วห้าเจ็ดคือตัวนี้นั่นเองนะครับ หก หกชน หนึ่ง สอง สาม สามสูตรที่มีหก สองสามสี่เจ็ดหนึ่งชนที่ เจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่งเอ้ยหกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่นี่เนี่ย เจ็ดหกหนึ่งหกสี่ที่มันชนกันเนาะ หกเจ็ดก็คือตัวนี้หกหนึ่งคือตัวนี้หกสี่ตัวนี้นั่นเองครับ เจ็ดต่อไปเป็นเลขเจ็ด เจ็ดชนหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตรที่มีเจ็ดสองสามสี่หกก็จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก ที่มีเจ็ดเนาะ เจ็ดสอง จับแล้วเจ็ดสามจับแล้วเจ็ดสี่จับแล้วเจ็ดห้าคือตัวนี้เจ็ดหกคือตัวนี้นั่นเองนะครับ แปด แปดชนสองสูตรนี้ ตัวที่มีแปดมาจับกันก่อน สองสามสี่ห้าหกมันชนที่สองสามสี่สองสี่ชนที่ สี่จะเป็น อะไรแปดหกแปดสี่ แปดสี่ก็จับแล้วนั่นเองนะครับไม่จับเพิ่มเติมนั่นเองก็ก็จะก็จับไปทุกตัวแล้วก็ได้ตามนี้นั่นเอง ถ้าห้าสูตรนี้เข้าถึงจะได้ตัวนะ ถ้าห้าสูตรนี้เข้าสองตัวล่างก็จะอยู่ใน กลุ่มนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับ นี่ สีเหลืองหมายถึงมาหนึ่งในสาม อี พี ปีแรกหนึ่ง หนึ่งถึงสาม อี พี แรกของล่างเขาจะจับเป็นสูตร กรรมการคัดเด่นในทุก อี พี นั่นเองนะครับมันมาหนึ่งในสาม อี พี สีเหลืองมาหนึ่งในสาม อี พี ก็หมายถึง มาเฉพาะ อี พี ที่สองนี้นั่นเอง อี พี ที่หนึ่งและที่สามจะไม่มีนั่นเองนะครับแต่จะเดิน อี พี ที่สามถัดไปนั่นเองเช่นสี่ศูนย์ก็จะไม่มีในกลุ่มนี้นั่นเองไม่ชนใน นี้สี่เจ็ดก็จะไม่ชนในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ เจ็ดสามก็จะไม่มีในกลุ่มนี้เพราะมันมีใน อี พี อี พี ใคร อี พี มันนะสีเหลืองจะมีในหนึ่งในสาม อี พี ใคร อี พี มันหนึ่งถึงสามจะมี แค่ อี พี เดียวสีเหลืองนั่นเอง แล้วก็สีชมพูจะมาในสอง อี พี หนึ่ง ชนหนึ่งชนสองหรือสองชนสาม หนึ่งชนสองหนึ่งชนสามหรือสองชนสามเองมาสองในสาม อี พี สีชมพูเนาะ แต่ถ้าสีนี้ สีนี้จะเป็นมาในสาม อี พี เลย หนึ่งถึงสาม อี พี จะมีทั้งสาม อี พี นะสีชมพูบวก สีเหลือง จะกลายเป็นสีนี้จะมาใน ทั้งสาม อี พี หนึ่งถึงสาม อี พี จะชนกัน จะเป็นตัวเด่นที่ชนกันในสาม อี พี นะครับ หนึ่งยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง สี่ชน สองสี่ชน สี่แปดชน แล้วก็หนึ่งแปดชน ชนสาม อี พี จะมีอยู่สี่ชุดนี้นั่นเอง ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมาในสาม อี พี นี้มันอาจจะมาใน หนึ่งถึงสอง อี พี ก็เป็นได้ หรือหนึ่งในสาม อี พี ก็เป็นได้นั่นเอง อันดับหนึ่งก็ดูสีนี้สีเหลืองบวก สีเหลืองบวกสีชมพูนั่นเองกลายเป็นสีนี้นั่นเอง นี่อันดับหนึ่งอันดับสองให้ดูในสีชมพูมาสองในสาม อี พี นั่นเองนะครับเนาะ นี่ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ สูตรวิธีการคำนวณก็ สอนคำนวณใน อี พี ที่หนึ่งแล้วเนาะ คำนวณแบบเดียวกันนะนี่คำนวณแบบเดียวกันบอกวิธีคำนวณอะไรไปแล้ว นี่นี่ สอนคำนวณเป็นบาง อี พี เนาะจะไม่ไม่คำนวณในทุก อี พี เลย นี่เพื่อเป็นการเสียเวลามากก็คำนวณเป็นบาง อี พี นะครับ วิธีที่สองนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นล่างสูตร B นะครับบวกอีกสามสูตรก็จะเป็น ชนห้าสูตรนั่นเอง เป็นเด่นล่างชนห้าสูตรใน อี พี นี้ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ นั่นเอง อันนี้ก็ชนสาม อี พี สีชมพูชนสองในสาม อี พี สีเหลืองชนหนึ่งในสาม อี พี นะครับ จะเฉลยใน อี พี ที่สามอีก อีถัดไปนะครับ จะเห็นชัด ว่ามีหนึ่ง ชนหนึ่ง อี พี ชนสอง อี พี ชนสาม อี พี เป็นอย่างไรชัดเจนใน อี พี ที่สามนะครับ นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ ถ้ากดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ